ช็อกโกแลตมีแนวโน้มราคาพุ่งสูงนะคะ หลังจากที่ต้นทุนการผลิตอาจจะเพิ่มขึ้นจากผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือโกโก้นะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิตค่ะ ล่าสุดราคาโกโก้พุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ทะลุ 10,000 เหรียญสหรัฐเรียบร้อยค่ะ ราคาโกโก้ยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยล่าสุดทะลุระดับ 10,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันไปเรียบร้อยค่ะ โดยเป็นระดับที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ท่ามกลางปัญหาผลผลิตที่ตกต่ำนะคะ โดยตั้งแต่ต้นปี 2567 ที่ผ่านมา ราคาโกโก้พุ่งขึ้นมาแล้วถึง 140% ค่ะ เป็นการทำจุดสูงสุดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ค่ะ ทางด้านของ Ivory Coast นะคะ ผู้ผลิตโกโก้รายใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้กำลังกังวลใจนะคะ เพราะว่าการผลิตโกโก้กำลังเผชิญกับอุณหภูมิที่ร้อนกว่าปกติทำให้เกิดสภาพอากาศที่แห้งแล้งและกระทบต่อผลผลิตโกโก้นะคะ โดยปัญหาผลผลิตมีขึ้นท่ามกลางอุปสงค์ของช็อกโกแลตในประเทศต่างๆ ที่ยังคงอยู่ในระดับสูงค่ะ ส่งผลกระทบทำให้ต้นทุนในการผลิตช็อกโกแลตสูงขึ้นจนทำให้เสี่ยงนะคะ ต่อการกระทบต่อผู้บริโภคในอนาคตค่ะ เพราะว่าผู้ประกอบการอาจจะพิจารณาปรับขึ้นราคาขายช็อกโกแลตในอนาคตก็เป็นได้ค่ะ